ก็มาอีกเช่นเคยกับทรงผมรังนกนะ เนื่องจากไปได้ยินมานะ ไอ้พวกเข้าใจผิดนะ รวมถึงมีการทรยงทรยศ แล้วก็มีส่วยอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า <coughs> ไอ้ฝั่งโน้นอ่ะมันเข้าใจยังไงบ้างนะ มันย้อนไปตั้งแต่สมัยโน้นเลย สงคราม พูดได้ป่ะไม่รู้ ผู้ชนะ 10 ทิศ ไม่บอกชื่อ ใครไม่รู้ เนี่ยตั้งแต่สมัยโน้นเลย มันย้อนนู่นเลย แล้วมันก็อ้างว่า อ๋อ ให้โอกาสแกนะมาตั้งประเทศแล้วก็ส่งส่วยแบบลับๆเหมือนเดิม ถามจริง มันไม่ใช่ว่าแกคิดไปเองหรือเปล่านะ ตระกูลนั้นน่ะ เดสมอลเล่ไปถึงไหนแล้วพูดง่ายๆตายเกลี้ยงแล้ว ถือว่าคนตายไม่มีสิทธิ์พูดไม่นับแน่ต้องถามว่าแกเป็นใครก่อนนะลูกหลานเขาเปล่า หรือว่าแกมโนขึ้นมา เพราะว่าคนปัจจุบันที่บริหารประเทศแกน่ะฝั่งต่างด้าวน่ะเป็นทหารหรือเปล่าที่ว่าปฏิวัติอ่ะใครสักคนหนึ่งอ่ะจำได้จำได้ ที่ว่าชอบระเบิดเอาเครื่องบินใช่ไหมแล้วก็ยิงกระสุนไล่รถแกก็ข้ามมาฝั่งไทยจำได้ไหมระลึกความทรงจำนิดนึงไม่ต้องไประลึกชาติไม่ต้องไม่ต้อง เอาปัจจุบันเอาล่าสุดเลย โดนเครื่องบินสาดกระสุนกระเด็นมาฝั่งนี้มาพึ่งใบบุญประเทศเขาน่ะแล้วยังคิดจะมาทำเรื่องไม่ดี หรือก่อการเนี่ยทำให้ประเทศไทยก็เดือดร้อน อันนี้เขาเรียกว่า ไอ้พวกแกปะเนี่ยประมาณนั้นน่ะ โดยใช้ข้ออ้างทางประวัติศาสตร์นะ ซึ่งถ้าเรามองตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยก็แล้วมันจะมีฝรั่งมีอะไรผสมเข้ามาอีกเห็นไหมครับผ่านมากี่ร้อยปีไม่รู้ แล้วมีฝรั่งเข้ามาอีก แล้วตอนนั้นประเทศเนี่ยไปถึงไหนแล้วอ้าวแล้วมีการแบบว่าฝรั่งมาทำอย่างนี้อีกเห็นไหมส่วนฝั่งแกนี่ไม่ต้องคิดฝรั่งบุกปั๊บจับรวบไปเลยเป็นเมืองนั้นไปเลย โดนยึดไปนั่นไงสรุปก็คือทั้งหมดทั้งมวลทางฝั่งนั้นไม่มีอยู่จริงนะ โดนฝรั่งรวบไปแล้วเรียบร้อยนะ ส่วนของไทยเองเขาประกาศอิสรภาพ รวมทั้ง รอดพ้นมาได้ เห็นไหมครับ นะ ด้วยเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้น ไอคนที่เข้าใจผิดอยู่ แนะนำนะครับ หยุดทำเรื่องไร้สาระแล้วเข้าโรงเรียนครับ หรือเข้าห้องสมุดครับ เปิดตำรงตำราอ่านบ้างครับ นะ เขียนอะไรไว้บ้างอ๋อทางฝั่งโน้นเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้อ้าวอย่าเพิ่งตัดสินมาดูฝั่งนี้ก่อน มาดูให้ครบสองฝั่งว่าเขาฝั่งนี้เขาเขียนอย่างนี้นะเออเขามางี้มางี้ เห็นไหมครับ นะ เห็นไหมครับ ซึ่งจะมีไอ้พวกกระ มันเข้าใจว่าอย่างนี้ แล้วมันก็คิดแต่ว่าโอ้ต้องส่งสวยตลอดเวลา ส่งทำไมครับ ฝรั่งนู่นเอาไปแล้ว แล้วเขาปล่อยมาเพิ่งช่วงยังมาปล่อยนะ เรามองปัจจุบันนี่อดีตเป็นปีเป็นชาติ ถ้าเรามองกันตามจริง ไอ้ตระกูลนั้นนู้นน่ะ หายไปไหนแล้วล่ะเออทำไมไม่ตั้งประเทศกษัตริย์ตัวเองไม่มีอ่ะ เห็นไหมล่ะ ฝั่งตัวเองไม่มีเลยเอาปฏิวัติน่ะ เออ แล้วก็มาใส่ร้าย แล้วก็มาขโมยตัง มาขโมยตังฝั่งคนที่เขา ตั้งประเทศแล้วก็มีกระทรวงกษัตริย์เห็นไหมครับ โอ้โห ปวดหัวเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าไอ้ทางนั้นมันไซโคมายังไง หรือมันปล่อยข่าวมันใส่ memory ไอ้พวกนี้มายังไง เสร็จแล้วเนี่ย นะ พวกเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าไอ้พวกนี้มันบ้า คุณใช้ชื่อเป็นชื่อภาษาไทยไหมครับไม่ไหม และเป็นคนไทยไหมครับอันเนี้ย พอชื่อไทยนามสกุลไทยสัญชาติไทย แล้วคิดจะหักหลังประเทศเพื่ออะไรครับ ถ้าอย่างนี้ก็กลับไปใช้ชื่อเดิมสิ หรือกลับฝั่งไปเลย ไอ้พวกก็ เขาเรียกว่าพวก ถ้าเรามองกันตามปัจจุบันไอ้แผนการเนี่ยเขาเรียกว่าแผนการหลอกลวงคนในนี้เพื่อจะมาดูดตังกลับไป เพราะตัวมันทำไม่ได้ไม่มีค่ากระสุนไง เอามาจากไหนล่ะก็มาขโมยฝั่งนี้ไงโอ้ ที่จริงเรื่องนี้จะพูดไปเนี่ยโดนเฉือนหรือเปล่าไม่โดนครับนะ เพราะว่า เรามองกันตามจริงอะไร นามสกุลหรือว่าในตามสัญชาติอะไรที่โม้ ที่พูดมาทั้งหมด ไอ้คนตระกูล ของผู้ชนะ10ทิศอยู่ตรงไหนครับ อะไรเลงๆไม่เห็นมีเลยฮะ ผู้นำล่าสุดทหารหลาเปล่า เห็นไหมครับบอแม่เลงนี่หลาโซ ไปแล้วตายไปแล้วไปถึงไหนแล้วครับลงหลุมไปกี่ร้อยปีพันปีแล้ว มันไม่ใช่ว่าไอ้อะไรเลงๆเข้ามาในไทยแล้วก็ มาซุกซ่อนแล้วมาซุ่มนามสกุลไว้ในนี้นี่ฮาเลยนะนี่นะ แต่ในประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่าเดสมอลเล่หมดไม่ใช่เหรอ เอาแล้ว เอาแล้วเทปคนละม้วนมาอีกแล้ว ทีนี้เดี๋ยวให้ชาวโซเชียลแล้วกันนะ ช่วยกันเปิดตำรา พลิกหน้าประวัติศาสตร์ว่าตระกูลนี้เดทหมดหรือยังนะข้อหนึ่งข้อหนึ่งดูทีละข้อตระกูลนี้เดทหมดหรือยังข้อสอง ไอ้พวกนี้มันอ้างว่า พวกมันเข้ามาตั้งรกราก และมันเพื่อจะดึงเงินกลับไป ตั้งตอนไหนครับ ไม่เห็นมีนี่ฮะ นี่ ใช่ไหม อันนี้ข้อสองตั้งรกราก มาตอนไหนเฮ้ย ขอมดำดินใช่ไหมเป็นขอม ดำดินมาเอาแล้วเอาแล้ว ข้อสาม ทำไมต้องมาดึงเงินประเทศไทยสามข้อสามข้อเน้นๆ ทำทำไมเห็นไหมครับ ถ้าพวกเรา ดูข้อมูลเสร็จแล้วนะจะทำคลิปจะคอมเมนต์หรือจะอะไรต่ออะไรเชิญพื้นที่เปิดกว้างใส่ได้เลย อ๋อเรื่องมันเป็นงี้ครับมันมาอย่างงี้แล้วก็สุดท้ายไอ้ตระกูลนี้ไปหมดแล้วแล้วก็พม่ามันมั่วขึ้นมาเองยังไงยังไงเชิญเต็มที่ เอาเลย เอาแบบจัดเต็ม อย่าให้มันมามั่วในประเทศไทยแล้วขโมยเงินไป นะเสียเวลา ก็ คนในประเทศจะเดสมอลเล่กันอยู่แล้วยังจะมาปล้นเขาอีก เหนื่อยนะนี่ นะ โอ้โห เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย อะไรก็ไม่รู้แต่ละคนโอ้โห เดี๋ยวอ้างประวัติศาสตร์เดี๋ยวอ้างอะไรฝรั่งแกนไปดูด้วยนะที่ว่าในรัชกาลนู้นน่ะฝรั่งนะโหมาแบบจัดเต็มเลยนะ ดาบจะสู้ลูกปืนลูกปืน เล่นปืนใหญ่ตูมเดียวจบเรื่องไปเลยเนี่ย อ่านไปอ่านดีๆอ่านดีๆอย่ามั่วเนี่ย แม้หนังสือหนังหาไม่เรียนแล้วก็ใส่มั่วเลย โอ้โหต่างด้าวนี่มันสุดยอดจริงโยงเรื่องเอาเรื่องนี้มาใส่เรื่องโน้นทำเละตุ้มเป๊ะประวัติศาสตร์พังเละเทะหมด ตายแล้วอย่างนี้ โอ้โห ต้องถามจริงๆว่าฝั่งนั้นเขามีโรงเรียนบ้างเปล่าเนี่ย แสดงว่าเป็นโรงเรียนที่ ไม่เหมือนโรงเรียนนะ ว่าแล้วเชียว แต่ละคนมา จะเล่นอะไรไร้สาระอย่างเดียว มาปล้นเขาอย่างเดียว นึกว่าเป็นโรงเรียนที่แท้เป็นบริษัท โจนส์500บริษัทโจนส์500 ที่แท้มาเป็นอันนี้เอง โอ้โห ไม่ก็ เป็นลมแป๊บ โอ้โห เล่าเรื่องเยอะเป็นลมแป๊บ